ข้อสามร้อยหนึ่งในอรรถกถามงคลสูตรนี้ท่านกล่าวไว้ว่าภิกษุเป็นผู้อาพาธฉันบิณฑบาตเศร้าหมองย่อมถึงความกำเริบแห่งโรคอย่างหนัก อรรถกถาแห่งสูตรนอกนี้ว่าก็ภิกษุใดได้บิณฑบาตที่เป็นข้าศึกโดยปกติหรือที่แสลงแก่พยาธิของตน ภิกษุนั้นไม่มีความผาสุกด้วยบิณฑบาตใดที่ตนบริโภคแล้ว เธอถวายบิณฑบาตนั้นแก่ภิกษุผู้ชอบพอกันแล้วบริโภคโภชนะอันสบายจากมือของภิกษุผู้ชอบพอกันนั้นฎีกากัสสปะสังยุตว่าบทว่าปกติได้แก่เป็นต้นว่ามีโรคลมเป็นปกติ วิตกอันลามกย่อมปรากฏโดยพลันแก่ภิกษุนั้นผู้ตื่นขึ้นเพราะถูกความหลับครอบงำ ในอรรถกถามงคลสูตรนี้ท่านกล่าวไว้ว่าทำเภสัชด้วยน้ำมันจากมือของภิกษุนั้น อรรถกถาแห่งสูตรนอกนี้ว่าแม้รับน้ำมันจากมือของภิกษุนั้นแล้วหรือแสวงหาเภสัชอื่นนั่นเทียวแล้วทำเภสัชฎีกาสามัญญพลสูตรเป็นต้นว่าบทว่ามุตตหรีตกังความว่าสมอที่เขาทิ้งแล้วโดยความเป็นของเน่าอันบุคคลดองด้วยมูดโคสองบทว่าพุทธาเทหิวันนิตังความว่าอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นทรงสรรเสริญว่าบรรพชาอาศัยยาดองด้วยน้ำมูดเน่าเป็นต้นเพื่อจะทรงชักชวนภิกษุทั้งหลายในความเป็นผู้มักน้อยและความเป็นผู้สันโดษภิกษุชื่อว่าเป็นผู้สันโดษอย่างยิ่งเทียวเพราะประกอบด้วยสันโดษอย่างสูงสุดคืออย่างอุกฤษอรรถกถาเอกนิบาตอังคุตตรนิกายและรัฐวินีตสูตรว่าบรรดาสันโดษสามอย่างในปัจจัยเฉพาะอย่างเหล่านี้ยถาสารุปสันโดษเท่านั้นเป็นเลิศฎีกาสูตรทั้งสองนั้นว่าภิกษุชื่อว่าเลิศเพราะเป็นไปในปัจจัยนั้นๆด้วยสามารถความยินดีอาศัยความสมควรนั่นแลกถาว่าด้วยสันโดษสิบสองจบ